ปู่พองเดินดูออฟฟิศนะครับตอนนี้
ดูออฟฟิศใหม่
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ
เพลงไหนปู
ดูสำรวจออฟฟิศใหม่นะ
โอ้คักเนาะยิ้มเปื่อยๆเลย
นะครับนี่นะครับเสริมความแข็งแรงด้วยเหล็ก
ครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุลานลุงพลนะครับโอ้ตรวจงานนะครับผม
ครับ
ยิ้มเปื่อยๆเลย
ได้พวกงานอยู่บ่
อืมครับเปลี่ยนแปลง
เดี๋ยวเลย
ปู่มาตรวจงาน
บ่แล้วได้นี่นะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่
ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
เข้ามาแล้ว
หอดห้าสิบบ่
เท่าไรช่างให้
เกินเกิน
ช่างให้เท่าไหร่
นึกว่า
ไม่ถ้า
กี่เปอร์เซ็นต์
อะไรกัน
ถ้าไม่เอารวมทั้งหมดนะถ้าถ้าเอาทั้งหมดก็สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึงห้า
สี่สิบเนาะประมาณสี่สิบ
ตีเรื่องๆความเนาะ
อ่า
โอ้ปูว่าคัก
นี่ก็แค่แอมไปซื้อเหลือแค่แอม
แอมแบบมันไม่ได้แอมอย่างเดียวมันตัวนี้มันใส่ประตูตัวนี้ก็ใส่
ยกไปทำบ้านนอกดาวน์ดีไหมนุ
อันนี้ก็จบเลย
โอ้
ยึดติดละ
ก็อักเดือดในรุ่นนี้
ยกไปทำบ้านนอกดาวน์ที่โน่นดีกว่าเนอะปู่เนาะ
ยึด
อ่าเบิดหลายเบิดหลายแสนได้เนาะ
ทำบ้านนอกดาวน์ที่โน่นดีกว่าหนู
เบิดหลายเบิดหลาย
เบิดหลายแสนเลยรุ่นนี้ก็เลย
หนักเลย
ปู่ก็จะได้ไปกิน
หลาย
เหล็กล้วน
ข้าวเช้ากับเราทุกวันได้ทีนี้ ปู่ไม่ต้องขับรถแล้ว
แม่มาต่อย
ฮะ
ค่อยถามเราเมื่อวานนี้เราบอกว่านอนคืนเดียวว่าฉันป๊าดคอยเบาคือฟ้ามืดแท้ว่ะ
เอาปู่จะกลับแล้วบ่
มื้อนี้วันวันเสาร์มื้อนี้
วัน
วัน
วันอาทิตย์
อาทิตย์
อาทิตย์
แล้วเหมือนเนี่ย
อาทิตย์
แม่นบ่
ๆอาทิตย์แล้ว
วัน
วัน
อาทิตย์
จันทร์ก่อน
อาทิตย์
วันอาทิตย์
ปู่
ลงมือติ
บดมือเฮ้ย
แม่นบ่
อ้ายสิพาเมื่อ
เริ่ม
วัน
บด
นี้
จันทร์
มือติ
เอาก็ลงมือดิ
ก่อน
เออติ
นุลงมือแล้ว
บายบายแรงๆพุ่นแหล้วเนาะปู่
อ่าก็แล้ว
แม่นอยู่บ่
บายบายพุ่นละ
สิเมื่อมื้อนี้บ่
ครับขอบใจอิมมาละ
อืม
หอดยาย
อ่า
เอ้ยไปหอด
กับคือว่า
คือทอด
ยาย
นี่
ยาย
หอดยายเดี๋ยวเที่ยวไปเที่ยวมาเอาดอกไม่ยากหรอก
จัง จังมาใหม่เนาะ
มามือเดียวก็ขึ้น
อืม
ใกล้ๆหนึง
ฮอดยายแล้ว
บ่ไกลเลย
ได้ตัวเพราะว่าอันนี้มาว่าลูกสาวเพิ่นอยู่ซื่อได้วันอาทิตย์นี่
อืม
แต่ข่อยบ่อยากกล้ามาปานใดแล้วเราอยากนอนละเมอว่าตอน
นี่แหละเท่าแล้วก็คิดฮอดกัน
เออผู้หนึงเราหานอนอยู่ใต้แล้วเราบ่ได้ขึ้นนอนเทิงได้ข่อยขึ้นนอนอยู่เทิงเพิ่น
อืม
เรานอนอยู่ใต้หาฟังเราอยู่
คิดฮอดยาพา
อืมเมื่อคืนปู่กินข้าวอร่อยมากนะเมื่อคืนใครถ้าใครมาดูคลิป
โอ้ย
บอก
ซอยจุนะ
ซอยจุ
จำจั่ว
ใช่จุ
แจ่วกับช่างพงสุดยอดปู่บอก
เปิดร้านเด้อให้ช่างพงเปิดร้านเด้อ
ขึ้นเล็ก
ไปโน่นมันไม่มี
เฮ้ย
ขึ้นเล็กอยู่
เวลากินเนาะ
ไปไปเปิดร้านซอยจุอยู่คุณสิเป็นนั่นเลย
ตัวเนาะ
ไม่คล่องมั้ง เนาะนู่นนี่
อืม
นานๆค่อยกินเนาะปู่เนาะจังแซ่บเนาะ
อืมแคบเนาะ
ต้องให้ปู่ดูอ่างานก่อสร้างนะแต่ยัง
เบิ่งเล็กด้วย
โอ้อิฐ
ไม่เสร็จ
สุดยอด
อิฐงามเนาะปู่
นะครับยังไม่เสร็จ
อืม ก้อนละตั้งหลายตังค์
มันมีลมเนี่ยหั่นกวกปูนแน่นปักเลยอะ
วันนี้คิดว่าจะยกไปบ่จ้า
บัวครับไม่ได้ยกไปครับก็ไว้อย่างซี่แหละครับ
สวยแล้วนี่
เป็นออฟฟิศ
มันยกไปไม่ได้
ก็สิยกไปใช้ได้อันนี้ออฟฟิศมอง
เหล็กก็หนาแน่นเนาะ
อืม
เหล็กก็หนาแน่น
ครับ
หลายตันอยู่ดอกบัดนี้
โอ้ย
ไม่ธรรมดานะคะ
เป็นเป็นออฟฟิศอย่างมาตรฐานเลย
โอ้โห
ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
นี่
สองอยู่บ่พี่ไทย
ฮะ
มาหอดแล้วเนาะ
บ่
อ่าตัวโครงเหล็ก
อันใดขึ้นไปซองทั้งเทิงคักบ่ทั้งเทิงคักบ่
ครับ
โอ้คักอีกแล้ว
กระไดน้อยโพด ปูหนูว่าหนูขึ้นยากไหม
บ่
ตามพื้นที่
โดยเฉพาะคนน้ำหนักหลาย
ตามพื้นที่และพื้นที่น้อย
มึงแน่แคบแคบแม่ปูจนสิก้าวขาขึ้นบ่ได้เห็นไหมเพิ่นตัวน้อยใครอยู่
แต่แต่นี่ก็ยังยืนออกไปอยู่แต่ว่า
ที่นั่งขึ้นดูดูเจ้า แป๊บแป๊บเดียว
ให้เราเจ้าของที่เพิ่นบ่มีปัญหาดอกเพิ่นใจบุญอยู่หมู่เพิ่น
ง่าย สบายเนาะ
แต่เรื่องบ่ใจบุญผู้บ่ใจบุญก็เป็น
ตัวอ้วนนี่ก็ยากหน่อย
ไปเลย
เรื่องเป็นราวไปหั้นล่ะเนาะประมาณ
อันนี้เพิ่นใจดีเนาะ
เออคือว่าแล้วลูกหลานเพิ่นอาศัยมาแต่แรกพู้นนำนี่ก็ธรรมดาเพิ่นก็อนุญาตให้ก็ดีอยู่ดอกใจบุญมีหยังก็ค้าทานซอยซื้อให้
อยู่น้ำกันพึ่งพาอาศัยกัน
ออฟฟิศ
ความเมตตาอยู่มันเป็นฝ่ายบุญยังบ่แม่นฝ่ายมารดอก
สาธ
ฝ่ายมารนีุ่ก็โอ๊ย
ไฟมานี่บ่ไหวกระโดดได้เนาะปู
สาธุ
ปวดหัวนำ
โอ้ยแมนปวดหัวนำไฟมา
อืม
อื
ฝ่าย
ม
ฝ่ายพญามารบ่ว่าแล้วพระพุทธเจ้ามันมีมารเนาะ
ไป
ไป
เพิ่นทดสอบซื่อๆ
มันก็บ่มีพระพุทธเจ้า
ทดสอบ
ไม่มีมารก็บารมีไม่เกิดแน่นอนเนาะ
มันไม่มี
อืมไม่มีบารมีไม่เกิด
มันต้องคู่กันบ่เนาะ
แม่นเลย
ออกจักรยาน
มารหลาย ๆบารมีก็เกิดมันว่า
เต็ม เต็มออฟฟิศ
ครับเพิ่นดัดแปลงใหม่ครับปู
เออทั้งสองพื้นเลยบัดนี้พื้นสองอยู่ข้างบนนี่
แต่ก่อนมันนั่นมันแข็งยกโค้งใหม่
ขึ้นไปที่แรกอะมันโยกเลยเด้
ผู้ใดเป็นสร้างเจ้าบ่
ครับ
อ้าวเก่ง
ผมสั่งโค้งครับ แล้วก็ลง
บ่เก่งเก่งเก่ง
สร้างนุ สร้างสีหานุ
อืม
สีฮานุรัตชัยชาแนลช่างพง
สี่ห้า
แต่มันสิแล้วแล้วมันรออีก
แน่นแล้วมันมีจริงแล้วบัดนี้ยึดไปแล้ว
ขึ้นไปที่แรกกันย่านเอาสังกะสีตีหอดก็ได้
มันโยนแล้วมีแต่เสานี่มันครับอันนี้บ่โยนแล้วท่านปูนดึงบ่ได้
แข็งโป๊กอันนี้
ก็ดูเหล็กสิ นี่ค่ะ ดูเหล็ก
ตะกี้ต่ำเนาะโยกขึ้นอีกเนาะ
ทักเล็กพี่พร้อมเนาะ
ตะกี้หัวชนมา
ใช่
แม่น
ใช่ใช่เมื่อกี้มันเตี้ย
แต่เล็กอันนี้บ่ทีเลย อันนี้ทักใหม่บ่ได้
อืม
จะขึ้น
เล็ก
เล็กก็ถักใหม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเอา
พื้นก็ยกขึ้นอีก ให้มันสูง
โอ้โหช่างชัยช่างชัย
ตั้งขึ้นเลย
ใช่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 แนว
ไปขึ้นไป
เอาเอาเอา
ฮะ
ปล่อยจะขึ้นไปกับเขา ขึ้นไปบ่บ่ไปก็ขึ้นแล้วไปย่าน
นะครับ
ขึ้นไปน้ำเนี้ย
ก็บรรยากาศข้างบนนะ FC นะ
โอ้ครั้งแรกนะเนี่ยเพิ่งขึ้นมาเนี่ย โอ้หนูเป็นตะนังกินกาแฟดีเถอะ
นี่นี่นะ
แม่นหม้องนี้ก็โต๊ะน้อยๆมาตั้งเลยนี่
เฮ้ย คือดิ
ก็โต๊ะเนาะ
มุมนี้พอดีเลยวะเนี่ยครับ FC ดูบรรยากาศนะครับ
แอดพลอยมาแต่เช้านะครับผมแอดพลอยนะครับ
เพราะบรรยากาศแห่งการได้รำ
ร้องเพลง
มี
เม
ให้ฟังหน่อย
ไร
ร่วมวงกับเพื่อนรู้
ร้องเพลงให้ฟัง
รู้ใจจะหาสิ่งใด
หืม
เราไม่เป็น
บ่มีเปรียบปาน
เริ่มพักบาลดีนั้นสุดาว่าอัน
โอ้โหลังมดแดง
วัน โซดาบันหนึ่งวันเมาเมา
เอาให้จบเอาให้จบ
ลางานรู้ใจนานๆเจอ เอาต่อแม่
เดี๋ยวสักนั่นนะ
ก็ก็ลืมกัน
เวทีด้วยเนี่ย เวทีด้วยเนี่ย
มันบ่ค่อยได้ฟังเนาะ
งั้นนักร้องขึ้นแล้วมา
ครับ
มาจับมือเด้อ
ครับมาจับมือนักร้องได้ครับนะ
ตายพอดีนักร้องหัวทุบลงนี่
นะพวงมาลัยก็หรือจะช่วยค่าน้ำมันก็ส่ง
หัวสัก
เล็ก
ได้
เดเดลงมือจับไปเลยลุยไปเลยช้างลงนี่เล็กเสียบคอตายไปเลยนักร้องโอ้เดี๋ยวเลยเว้ย
หัวสัก
เอาป้องกันคนปีนหันเวทีเนาะ
อืม
เออบ่ให้เขาเจ้าขึ้นหันเวทีเด้
อ่า จับมือจับมือโน่โน่โน่
อ่าจับมือโน่โน่จับมือนัก
นักร้อง
ที่
แล้วเร็ว
ศิลปินเถิด
หัวซักลงนี้เล็กมันแหลมนี่หน่อย
เออ
เห็นไหมคะ ก็เลยนักร้องเนี่ยโอ้โห
ครับ
จับนักร้องไม่ได้นะคะ
มันต้องหาจังซี่แหละนักร้องเอิ้น
เออ
คลิปนี้เลย
พวกขี้เมาหน้าเวทีมันยัง
อืมมันยัง
ดึงนักร้องมาได้
มันคือนักร้องขึ้นเวหันเวทีบ่ได้เด้เรือเหล็กแถม
สูงโพดเนี่ย เวทีต่างต่ำกันอีกนะ
อันนี้ทราบความขึ้นข่อยก่อขึ้นเป็นอันนั้นเลย
โอ้ รูปสวยเลย
นะ
ก่อขึ้นเลย
เป็นหยัง
โอ้บ่ได้
ใครอะ
บ่มันกันฝนเลย
มันมีแนวยึด
ผนังหน้ามันผนังหน้ามันแคบก่อไม่ได้ล้ม
มันบ่มีแนวยึด เออมันบ่มีแนวยึด
เออมันบ่มีแนวยึดบ่มีโครงสร้างบ่มีตัวประกบเด้อันตราย
เอากันนี่เด้กระสวดเล็กลงไปในน้ำลืบนี่
โอ้ยบ่ได้ง่าย
อ้าย
ก่อสามตั้งสูงบ่ได้เลย อันตรายที่สุดบ่แม่นหน้าหก
คันฝนมากับเบิดนั่นแหล้วเจ้านั่น
เอาผู้ใดถือ
โอ้ยระแนงได้แผ่นแผ่นยิงเฉียงไปเลยจบ
เพื่อใส่ได้แผ่นละเนียงอยู่หั่น
หมอแผ่นไอ้นั่นเลย แผ่นไม่ต้องฉีดยิ่งเฉียงลงไป 45 องศาก็อยู่แล้ว
เออหั่นละ
กันหันเลย
สาดเข้ามานี่เปียกเบิดเด้อในออฟฟิศ
ตักลงไปก่อน
โอ้ผมท่านจ้องขึ้นหลายแน่นอนหลายท่านจ้องเลยผมเสีย
นวลนางนกลางจอง
ปีนี้แอบมองนานส่งนางตอนแม่
ยังก็ว่า
สวดทรงรัดเอวสั้น